ดอกฟันสิงโตนี่โหไวมากเลย เกิดไวมาก อันเนี้ยมันเหมือนที่เขากินได้นะ แต่ป้าไม่กล้ากินนะ ป้าไม่รู้จักชื่อ ดูนะ ฟันสิงโตทั้งนั้นเลยอะ มันสวยนะ แต่ว่าปัญหาคือ ละอองเกสรมันปลิวไปทั่วอากาศน่ะ แล้วทำให้คนเป็นภูมิแพ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ก็ขึ้นไวๆ แล้วมันมีรากอยู่ข้างล่างอะ ป้าตัดยังไงมันก็ไม่หมดนะ ขุดออกไงก็ไม่หมด ขุดทุกปีนะ เพราะว่ามันบังทางน้ำเนี่ย ถ้าฝนตกอะ น้ำมันจะไหลลงยาก <coughs> สตรอเบอรี่ก็เริ่มยืดตัวขึ้นแล้ว เห็นหญ้า เห็นหญ้า นี่แหละไอ้ฟันสิงโตเนี่ย สร้างปัญหาดีนักเลยนะ มันต้องใช้เสียมเล็กๆอะ มาขุดออก อันนี้คือต้น Forget Me Not นะเพื่อนๆ มันแพร่ไวมากเลย ตอนแรกมันมีเต็มเลยตรงเนี้ย ป้าพยายามถอนออก มันก็ยังไม่หมดนะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันเกิดนะ มันขึ้นมาเป็น มันดุมากอะ <coughs> มีคนจูงหมาเดินเขามองว่าป้าคุยอะไรกับโทรศัพท์ เนี่ย พยายามไม่ให้มันขึ้นมา ถ้าปล่อยให้มันโตกว่านี้แล้วมันถอนลำบาก เอ้า กุหลาบต้นนี้สงสัยจะไม่รอดแล้วล่ะเนี่ย ดูสิ แต่ก็มีแตกหน่ออยู่นะ เสียงฝรั่งเขาเดินจูงหมาออกกำลังกาย พาหมาออกนอกบ้านทักทายกัน โอ้ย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  กำลังแตกหน่อเลยเห็นไหม จะขุดไปปลูกบ้านนู้นขุดไม่ได้ รากมันเยอะเกินนะ ว่าจะขุดไปสักกอขุดไปไม่ได้เลย เสียมหัก <laughs> รากข้างล่างมันเยอะเกินนะ ไม่รู้จะเอาขึ้นยังไง จะมีตั้ง3กอใหญ่ๆเลย พาดูข้างบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปดูไกล <laughs> ถอนไม่ทันจริงๆเลยนะ เนี่ยไอ้ฟันสิงโตเนี่ย มันขึ้นดีมากเลยอะ ถ้าไม่เอาออกปีหน้าเป็นป่าเลยนะตรงเนี้ย <laughs> แต่มันก็ถอนง่ายอยู่นะ เนี่ยทั้งนั้นเลยดูสิเนี่ย ถ้าไม่เอาออกเนี่ยสตรอเบอรี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย หินเกือบพาหกล้ม เนี่ยดูสิ ถ้าไม่เอาออกสตรอเบอรี่ขึ้นไม่ได้นะ สู้มันไม่ได้ สู้ฟันสิงโตไม่ได้ <laughs> ถอนหญ้า ถอนหญ้าแบบเสื้อก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะ ใส่เสื้อแขนสั้นมา ตรงนี้มัน แดดยังไม่ส่อง แดดส่องตอนเย็น เริ่มหนาวแล้ว แป๊บเดียวก็หนาวแล้ว